ถึงกลุ่ม Ascension Lightworker ผู้ที่โอบรับการเปลี่ยนแปลงและการฟื้นฟู เดือนพฤศจิกายนเป็นเดือนแห่งความเมตตากรุณา แห่งการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญของโลก และการเปลี่ยนแปลงที่ส่งผลกระทบอย่างมาก การเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ส่งผลกระทบอย่างลึกซึ้งต่อบุคคลผู้กำลังก้าวขึ้นสู่สวรรค์มากมาย ขณะที่เรากำลังเข้าใกล้ประตูสู่ สิบเอ็ด สิบเอ็ด ที่กำลังจะมาถึง หลายคนกำลังเตรียมตัวสำหรับการเปลี่ยนแปลงที่อาจเปลี่ยนแปลงชีวิต นำพาพวกเขาไปสู่ทิศทางใหม่โดยสิ้นเชิง นี่เป็นการเตรียมพร้อมสำหรับการเปลี่ยนแปลงของโลกที่กำลังจะเกิดขึ้น เริ่มตั้งแต่เดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ท่ามกลางการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ Ascending อาจพบว่าตนเองกำลังเผชิญกับพลังงานที่ไม่รู้จัก ซึ่งบังคับให้ตนเองต้องพึ่งพาสัญชาตญาณมากกว่าที่เคย โปรดจำไว้ว่าไม่ว่าจะมีความไม่แน่นอนใดๆก็ตาม ตนเองคือแสงสว่างอันศักดิ์สิทธิ์ที่เชื่อมโยงกับแหล่งพลังงานศักดิ์สิทธิ์ตลอดเวลา สำหรับผู้ที่รู้สึกตึงเครียดหวาดกลัว หรือกังวลกับสิ่งที่จะเกิดขึ้น อารมณ์เหล่านี้เป็นเพียงการตอบสนองชั่วคราวต่อการเปลี่ยนแปลงที่กำลังใกล้เข้ามาในจิตสำนึกส่วนรวม มันคือตัวตนแบบเก่าที่ปรารถนาจะควบคุมผลลัพธ์ ซึ่งถูกขับเคลื่อนด้วยความกลัวในอดีตและประสบการณ์ที่สืบทอดมาจากมรดก และความทรงจำอันหลากหลายของอาคาชิก การตระหนักถึงความผูกพันกับผลลัพธ์นี้ เป็นส่วนหนึ่งของประสบการณ์การปลดปล่อยและการยกระดับจิตใจ เมื่อผู้ที่ยกระดับจิตใจจะตระหนักรู้ถึงรูปแบบการทำลายตนเองในจิตใจมากขึ้น เมื่อเวลาผ่านไปตัวตนจะหลุดพ้นจากความผูกพันที่ล้าสมัย ทำให้เกิดการพัฒนาการรับรู้และการบูรณาการตามธรรมชาติ อาการชั่วคราวของการยกระดับจิตใจ ความเหนื่อยล้า เหนื่อยล้าอย่างต่อเนื่องและขาดพลังงานแม้หลังจากพักผ่อนแล้ว นอนไม่หลับหรือนอนมากเกินไป นอนหลับยาก หรือในทางกลับกันนอนหลับมากเกินไปขาดสมาธิ พยายามจดจ่อกับงาน จดจำสิ่งต่างๆ หรือจัดการสิ่งต่างๆ ได้ยากการแยกตัวจากสังคม หลีกเลี่ยงเพื่อนครอบครัว และกิจกรรมที่คุณเคยชอบความหงุดหงิด ความไวต่อความเครียดเพิ่มขึ้น นำไปสู่ความหงุดหงิดหรือความหงุดหงิด อาการปวดเมื่อยตามร่างกาย ปวดศีรษะเรื้อรังปวดท้องหรือปวดกล้ามเนื้ออาการปวดที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับอาการอื่นๆ อาการชาทางอารมณ์ รู้สึกแปลกแยกหรือชา ราวกับว่าอารมณ์ถูกระงับหรือถูกระงับ ร้องไห้บ่อย ร้องไห้ง่ายเมื่อเจอสิ่งกระตุ้นหรือสิ่งเตือนใจเล็กๆน้อยๆ ความวิตกกังวล กังวลมากขึ้นเกี่ยวกับอนาคตที่ไม่รู้ หรือสิ่งที่เคยเป็นกิจวัตรอารมณ์แปรปรวน ความผันผวนระหว่างความเศร้า ความโกรธความรู้สึกผิดหรือความสิ้นหวัง ความกลัวเป็นเพื่อนคู่ใจที่คุ้นเคยบนเส้นทางแห่งการตื่นรู้และการตื่นรู้ และต้องใช้ความกล้าหาญอย่างมากที่จะก้าวต่อไปแม้จะมีความกลัว ไม่มีความละอายในกระบวนการเยียวยาและเอาชนะ การยกระดับตนเองเกิดขึ้นอย่างค่อยเป็นค่อยไปและค่อยเป็นค่อยไป เพื่อขจัดรูปแบบกระบวนทัศน์และโครงสร้างที่ฝังรากลึกอยู่ในร่างกาย โครงสร้างและความทรงจำของเซลล์ การเผชิญหน้าและแก้ไขความไม่สมดุลภายในตนเอง ล้วนเป็นส่วนหนึ่งของความก้าวหน้าตามธรรมชาติในการตื่นรู้ การตระหนักรู้ และการเปลี่ยนแปลงการได้รับพลังภายในความกล้าหาญความอดทน และความยืดหยุ่นอย่างมหาศาล โดยตระหนักอย่างลึกซึ้งว่าคุณไม่ได้โดดเดี่ยว ในการเดินทางสู่การยกระดับตนเอง ปัจจุบันระบบพิมพ์เขียวกำลังอยู่ระหว่างการปรับเทียบใหม่ที่ซับซ้อน ซึ่งอาจแสดงออกมาเป็นความเหนื่อยล้า และการปลดปล่อยสารพิษที่หนาแน่นขึ้น การให้ความสำคัญกับการลงทุนในตนเองเพื่อเสริมสร้าง และโอบรับทุกแง่มุมของตัวตนนั้นเป็นประโยชน์ ตัวตนกำลังกระตุ้นสติปัญญาโดยกำเนิดและจิตสำนึกที่สูงขึ้น รักษาบาดแผลภายในบาดแผลทางใจและความเจ็บปวดในอดีต สะท้อนการขยายของแสงสว่างภายใน ปี สองพันยี่สิบห้า ที่ผ่านมาเต็มไปด้วยการเปลี่ยนแปลงตนเองครั้งใหญ่ การเปลี่ยนแปลงภายใน การพัฒนาระบบส่วนใหญ่ประกอบด้วยการลอกชั้นที่ลึก และซับซ้อนขึ้นนำไปสู่จิตสำนึกที่สูงขึ้นและการหลั่งไหลของการตื่นรู้ที่สูงขึ้น ปีนี้เป็นปีแห่งความท้าทายภายในที่ยิ่งใหญ่ขึ้นและเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิด ซึ่งทั้งหมดมุ่งเป้าไปที่การนำทางตัวตนที่กำลังยกระดับ ไปสู่การตื่นรู้สู่จุดมุ่งหมายที่แท้จริงของจิตวิญญาณณที่นี้ ช่วงเวลาปัจจุบันนี้คือช่วงเวลาอันเหมาะสมที่จะปรับตนเองให้สอดคล้องกับโครงร่างของเส้นเวลาในอนาคต ซึ่งบรรจุศักยภาพในการสำแดงความปรารถนาของตัวตนที่สูงกว่า กระบวนการก้าวเข้าสู่เส้นเวลาที่สูงขึ้นไม่จำเป็นต้องใช้เวลาหรือความพยายามมากมายอีกต่อไป ตัวตนสถิตอยู่ในพลังงานของโลกใหม่ ที่ซึ่งทุกสิ่งคลี่คลายอย่างต่อเนื่องในปัจจุบันและเพื่อประโยชน์สูงสุด วิญญาณที่ก้าวขึ้นสู่สวรรค์กำลังประสบกับความเร่งของการก้าวขึ้นสู่สวรรค์ ซึ่งกำลังเปลี่ยนพวกเขาไปสู่เส้นเวลามิติที่มีการสั่นสะเทือนที่สูงขึ้น ทีมแสงแห่งการก้าวขึ้นสู่สวรรค์กำลังขับเคลื่อนจิตวิญญาณที่ก้าวขึ้นสู่สวรรค์ไปข้างหน้า บนเส้นทางสู่การสำแดงจุดมุ่งหมายที่สูงกว่าบนโลกนี้ ซึ่งเป็นสิ่งจำเป็นมากกว่าที่เคย ด้วยการปรับความคิดเจตนา และการกระทำอย่างมีสติให้สอดคล้องกับความปรารถนาสูงสุดของตนเอง ตัวตนจะขยายความสามารถในการสำแดงและร่วมสร้างสรรค์กับจักรวาล การยอมรับกรอบความคิดแห่งความเชื่อมั่นอย่างไม่หวั่นไหวในคุณค่าโดยธรรมชาติ ก้าวหน้าไปสู่สภาวะการสั่นสะเทือนที่สูงขึ้น ขณะที่สิ่งนี้กำลังเร่งตัวขึ้น จิตวิญญาณที่ก้าวขึ้นสู่เบื้องบนนั้นมีหลายมิติ และกำลังปรับสมดุลการสั่นสะเทือนให้สอดคล้องกับเส้นเวลาอันสูงส่งเหล่านี้ เข้าถึงศักยภาพอันไร้ขอบเขตที่มีอยู่ภายในตนเองและในจักรวาล จิตวิญญาณที่ก้าวขึ้นสู่เบื้องบนคือผู้ร่วมสร้างความจริงแห่งโลกใหม่อย่างมีสติ และจงใจมีส่วนร่วมอย่างมีสติในการสำแดงจุดประสงค์ที่แท้จริงของดาวเคราะห์ พวกเขายังคงเปิดกว้างปรับตัวและเปิดรับสัญญาณและความสอดคล้องที่นำทางพวกเขาไปสู่เส้นทางสูงสุด ด้วยการยอมจำนนต่อการไหลเวียนของจักรวาล และเชื่อมั่นในจังหวะเวลาอันศักดิ์สิทธิ์ของการเดินทาง ตัวตนจะปลดปล่อยการต่อต้านหรือความยึดติดใดๆต่อผลลัพธ์เฉพาะ การปล่อยวางการควบคุมจะนำไปสู่สภาวะที่ผ่อนคลายและยอมจำนน เปิดรับความเป็นไปได้อันไม่มีที่สิ้นสุดที่รออยู่ในขณะนี้ พลังในการกำหนดความเป็นจริงนั้นอยู่ในมือของเราเองบนดาวเคราะห์ที่ก้าวขึ้นสู่เบื้องบน การปรับสมดุลตัวเองให้สอดคล้องกับความถี่ของพลังงานโลกใหม่ และเชื่อมั่นในแผนการอันสูงส่งและจุดประสงค์อันศักดิ์สิทธิ์ เชื่อมั่นในความสามารถของตนเองที่จะก้าวขึ้นสู่เส้นเวลาการสั่นสะเทือนระดับที่ ห้า ของโลก การปรับให้สอดคล้องกับกรอบเวลาในอนาคตที่รวบรวมความปรารถนาในตัวตนที่แท้จริง การเปลี่ยนผ่านสู่เส้นเวลาที่สูงขึ้นไม่จำเป็นต้องเป็นกระบวนการที่ยาวนานอีกต่อไป ตัวตนที่ยกระดับขึ้นนั้นสถิตอยู่ในพลังงานใหม่และปัจจุบัน ซึ่งทุกสิ่งคลี่คลายอย่างต่อเนื่องเพื่อประโยชน์สูงสุด เมื่อวิญญาณที่ยกระดับขึ้นเข้าสู่การเปิดใช้งาน ประตูมิติแห่งตัวเลขของดาวเคราะห์ สิบเอ็ด สิบเอ็ด ที่กำลังจะเกิดขึ้นนี้ พวกเขาจะรู้สึกถึงการฟื้นฟูและการเกิดใหม่ที่แข็งแกร่งขึ้น พร้อมกับพลังภายในที่ปรากฏขึ้นเพื่อนำทางพวกเขาไปสู่ศักยภาพสูงสุด ในบริการ Ascension ด้วยความรักและอุทิศตน โดย Ascension Lightworker ด้วยรักและขอบคุณ